ปลาอยู่เบ็ดแต่ทำสาวกลับมามาก่อนเนาะ บ่แม่ง
โอ้ไม่ได้จีบอีกแล้ว ว้ายมันเกินไป ตัวที่อะไรอะเนี่ย
สี่
ว้าว ขาดลอยเกิน จมจมจม เรียบร้อย มีเดียวข่อยยังไม่ได้
หลอนใช่ไหม ตัวกระตุ้น
ใส่สวยใส่สวยเมนูสำหรับ ตอนเที่ยง
เมนูอย่างนี้
นี่ มาจริง มาจริงมาจริงมาจริงโอ้โห โอ้ยมาจากไหนอีก โอ้ยตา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 ยเบาเบาไปไปไป สวีดัสสวัสดีสโมสรผมโดยยูไนเต็ดครับผม มื้อนี้มีคลิปสั้นๆมาฝาก แกงตกปลากันครับมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมอนมอน
ยัง
ก็ใส่ข้างอยู่ไหนได้ไม่เหรอ
จึ๊กตัวที่อะไรอะดิ
สี่
ว้าว จังจังวันนี้ครับมาเอ่อซีดเบ็ด เดิมพันกันครับโอ้ยเหมือน แต่ตอนนี้มีแต่ผู้เดียวได้ ก็เบ็ดหลังหน่อยนิดของเขา
ทายเป็นตัวของเนี่ย
หน่อยนิดแต่ว่า ฮะ
เป็นทายเป็นตัวเนี่ยไกลกันเนี่ย
มันเบ็ดผมมาเนี่ย ว่าปัญหาของไฟที่เดี๋ยวนี้ ห้องข่อย โอ้ยเบื่อครูเลยดิ เอาเด้เอาเด้ คลิปอาจจะบ่ยาวนะครับเบื่อดิ บรรยากาศมาฝากซื่อๆคันคันบ่ได้ปลาข่อยบ่ลงได้ข่อย ไปนึ่งข่อยอะ มื้อนี้ครับมาเดิมพัน ซิดเบ็ดกันครับ ฮือจริงเลยวะ เว้ย เป็นบ่กินนี่เด้อดิ มี แต่บังผม ไอ้เจมส์แล้วก็ไอ้หยังคือ ไอ้เหยียบเส้นหน่วยถอนตัวครับ ฮู้ว่าสิแพ้ถอนตัวเลย
ห้องไป
อืม หากินขามทินบ่ได้ถอนตัวเลยครับ ก็คงจะมีผมครูบังครับ ไอ้เจมส์ที่จะ เดิมพันกันในมือนี้
มาไปสี่คืนแล้วห้องชื่อเหรอ กินน้ำเกลือน้ำแหน่เพราะเขาได้สั่งน้ำแหน่มันเกิด
แล้ว ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ผู้แพ้ก็ต้องเสียไป เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนติดปลาให้เบิ่งนะครับชิวๆมื้อนี้เฮามาเสียบรรยากาศ บ่เน้นปลาปานใดดอก เนาะพี่น้องเนาะ นี่มีสูตรอ้อยอ้อย โอ้มันสิบ่กินได้ <laughs> อิ่มคือ
เฮ้ยสาย
ใส่สูตรเลยกดสูตรแล้ว
กดสิ เอาไปแล้ว
เขาสั่งเป็นปลาร่วม
เออ
หรือเป็นตัวเอาไปน้ำหนักเลือจากไหน
เอาร่วมเอาร่วม
ปลาร่วมวะ
เออ
ข่อยตัวเดียวก็แซงเจ้าแล้ว
เด็กก่อน
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ ช้าๆได้ปลาตัวใหญ่นี่ปลาสุภาษิตไม่อยู่เนี่ยข่อย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลย กดสูตรแล้วได้ดีทั้งนี้ กดสูตรแล้ว
ไปเบิ่งไก่ให้เด้
กูตัวนึงบ่
เราไปตัวเดียว
มันจะสร้างห้องเลย
อืม
มีแต่ปลามาหยอกเล่น คือกับข้าเจ้ามาหยอกหัวใจเฮา แล้วก็ไป เฝ้า รอคอยปลา เฮ้ยบ่แม่น นั่งเสพบรรยากาศ
ปลาอยู่เบ็ดแต่ทำเขากลับมาเนาะบ่เนาะ
ถ้าปลากินเบ็ดก็ซ้ำถาปลาเอ้ยถานี่ก็ถาเขากลับมา เจมส์ได้กล่าวไว้ ลงมาแล้วหา อี พี ปลาล้วนๆ <laughs> ปลานี่เป็นเอียงที่หาได้แบบ ตลอดปีเลยเด้ เดี๋ยวยามฝนมากะไปหาใส่เบ็ดจังสิยามหนาวก็สูบ เอาบรรยากาศ ยาม ร้อนก็ลงตึกป่า เฮ้ยอย่าไปกวนดิ ไอ้ตัวยางพาแล้วมึงกินเลยนะ เม็ดสมองเหงาเนี่ย <laughs> เจ็บเจ็บครับพี่เจ็บ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามื้อนี้ไผสิหมานสุดแต่ เสียนเจ็บออกนำไปไกลแล้ว นี่บอกว่าได้เอียนพร้อมเถอะเว้ย ห่วย มันมือเอียงของเจ้าดิ ว้ายมันเกินไป พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เอาเบิ่งคนเฮ็ดบาปขึ้น <laughs> โอ้ยยังวะได้ทุกอย่างเลย โอ้ยอยู่ใหญ่อยู่ได้ดิ อันนี้มันอิหยังวะนี่
บัวมันมันมันสอดเบ็ดสอดออกใส่กันมา มาเซียนเลยไม่อยากเลยบ่
ไปบ่ลงหรอกคลิปนี้ <laughs> จับใจเออ เฮ็ดบ่ลงอายเฮ็ดบาปบ่ลงน้อง
ยังอยู่
ใหญ่อะเนาะ อะไรวะ
สวยอยู่
ปลาของไอ้จิม เย็นอีก
นี่นี่เนาะ
มันจะชัด
ยังเดือดยังเดือดยังเดือด
ใส่พี่เตียว ตายละ วันนี้อยู่ดีแรง ตายละตัวบอกเส้นหน่อยก็ได้มาตัวมาดอก แพ้แล้วแพ้แล้ว
ปากแห้ง
ขาดลอยเกิน จมจมจม
ตอดฟอร์มซื้อ
โอ้ไม่ได้เจ็บอีกแล้ว
ลุกวะ
วันนี้มาดิ โอ้ย กูจะของมาอยู่กันยัง
กินได้ไม่
บอกบอกว่าของเจ้าได้เด้อ ของเจ้าได้ของเจ้าได้ ตัวนี้ เฮ้ย พี่สิบอกว่าข่อยดีว่าไอ้บางมันจะขึ้นมาซูซีกันได้ นี่เนี่ยเบ็ดบูยูว่ากินกินเบ็ดบูยูได้เลยดิ เฮ้ย นี่มันใส่เอียนยังไงได้เลยนี่เงืดไหล ยอมยอมยอมกันดิ มือนี้มือ
มันล่าไทยทอวีซ่าให้ได้เลยมัน
ก่อนจะไป
เออคนจะวิสราเอล ฝึกวีซ่าแล้วก็เป็นอาทิตย์
โอ้จะว่ามันตะเวนหากับไปเจียวอยู่แล้ว
เออ
ลองวิชา
ต่อไปก็สุดยอดพอได้เลย
มามึงหุบตัวนี้ด้วย นี่ก็แซ่บไปกัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห วันแล้วดิวันเลยพี่ ขึ้นยัง
เรียบร้อย ว้าวเพ่งมาติด มาแล้ว เรียบร้อย มีเดียวข่อยยังไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว
ข่อยหาลอยแปดวิธีข่อยยังไม่ได้ก็มูอยู่ดิ ไปอีกหนึ่งตัว พัดคักๆมือแรงนี่
รู้บอกว่า
เวียน ในสู้กันบ่ได้เจ้าข่อยนี่เดี๋ยวนี้ จัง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 เอาไปอีกกันต่อไปครับ ดึง โอ้ครับตกน้ำซะละ มาและเด้อ มาและเด้อพี่น้อง แน่นอนละตัวดี ลุงเบียด <laughs> สายเบียดมันยาวโคตรเว้ย เฮ้ย เราสิหาวิธี
ขึ้นปกติอยู่บ่ได้
เอาตัวรอด แผนหาแผนหกเลยอยู่นี่ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มแน่นอนครับ
น้ำร่วมกันนู่น
ติดติดติดปลาดุกปลาดุกปลาดุก
หลานใช่ไหม มันต้องกระตุ้นใช่ไหม
ใส่สวยใส่สวย อะไรไง
เอาเรื่องศาสนาเลยนี่
มาเฮาสามคนนี่บ่ <laughs> ซูซีอยู่เนาะ โอ้นี่ เต็งๆเลย
ตัวเอาอะไรตัวมาอยู่เนาะ
เนี่ย
ต้องบ้านในผู้เดียวโอ้ ยังอยู่ตัวนี้
ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ โอ้จับปลาดุกกันสั่นเลยดิ
มือเนาะ
นี่ ตกปลาเล่นบรรยากาศชิวๆ บอลมาอีกโตแล้วบ่เนี่ย ถอนคันยากซะด้วยสิ แบบเนี้ย อย่าตกน้ำเด้อหมายถึงกล้องอะคนมันเป็นอย่างนี้ มาจริง มาจริงมาจริงมาจริงโอ้โห โอ้ยมาจากไหนอีกหน่อยพูดทุนะ โอ้ยตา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 ยเบาเบาไปไปไป ผลประกอบการ ของมือนี้ เอ้ยบ่นับบ่นับบ่นับ ตัวนี้บ่นับมันบ่เป็นปลาเด้ บ่เป็นปลา
ตัวลุกตกปลาแล้วในตัวไหนมันมี
เมนูสำหรับ ตอนเที่ยงเมนูเที่ยง มื้อเที่ยงไปกินบ่ายสาม ออกไปตั้งแต่ห้าโมงเช้า
เอ้ยเอาน้องก็สลานี่ก่อน
มันบ่ได้ครับ
ฮะ
มันสิบ่ได้
ว่าท่านใหญ่บ่นี่
แม่น
ตัวนี้ตัว
ตัวปิ้งปลา
ใหญ่ตัวแรกก็นี่เนาะ
เออ
ตัวนี้เขาได้เห็นบ่
อืม มาสองตัวมั้ง นี่มีสองตัวมั้ง
แม่นครับมีสองตัวครับ มาครับ เอาเที่ยง หาแรง
ตัวแรกเลย
เดี๋ยว
ตอนนี้มาอยู่นี่
ไอ้ตัวเนี่ยถ้าปล่อยมันตัวดำเนี่ย
นี่เบ็ด
เฮ้ย
ว่า ถึงจะได้ก็
เออ
มึงเอาปลาจากของอยู่เดี๋ยวน้องทิ้งมันแตกต่างกันนะ
โอ้ย
กินกินปลากระติดไม่กินแกงปลากระติดไม่กิน
ขอมาดูกูแล้วเนี่ยมันอ่ะนะ
ตัวก็ได้มาดูกัน
ได้อยู่แล้ว
ไปได้ซ้ำอ่ะหัวหน้า บ้านอ่ะสองโลผู้เดียวเนาะ
เอาไปก็บ่เห็นแต่ไปก็พี่โอ
ไปตอนเด๋
ไปที่ตีห้า
โอ้ต่อโหดหัวหน้าคนอยู่ไปคือว่าไปที่หาโมง
เฮ้ บ่มาลงเดิมพันเลย หัวว่าออกนอกพื้นที่บ่ได้แม่นบ่ <laughs> เสียจำกัดพื้นที่ ไอ้มันกินได้กินเขาแล้วบ่
เออกินแล้วเมื่อกี้
โอ้ยติดบ่ได้ก็กินน้ำอยู่มื้อทีมื้อ
เด้อมือผมสั่น Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้ยจะมาภาษาพูด ขออีกรอบขออีกรอบ Happy birthday to you โอ้โอ้ Happy birthday to you โอ้โอ้ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ยิ้ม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 กล้องเนี้ยยิ้มไปกล้องเนี้ยยิ้มไปกล้องเนี้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเหี้ย
พอปลาไปก็ได้
บ่ได้ซ้ำนี่แหละ
ครับอะไรมา Happy birthday เลย
เออ Happy birthday Happy birthday
มาครับบัดนี้ผมก็สิมาพากย์เสียงครับโอ้ยรูปหน้าโอ้ยเพลงมันเศร้าแรงเพลงมันเศร้าแรงเพิ่นว่าโอ้ยอินเด้อินแรง โอ้ยเนาะ นี่ครับผมพ่อกลับนะครับวันเกิดเพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้ผมก็สิมาพากย์เสียงนะครับผมพากย์เสียงการเฮ็ดแนวกินของเชฟหนุ่ยนะครับผมมื้อนี้เป็นเมนูผัดปลา นะฮะที่เราได้ไปหามานี่ทอดปลาดุกเลย ตำปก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 ตำเครื่องนะครับผมนี่เอาลงกระทะไปผัดได้บานทีเนี้ย ยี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  ใส่น้ำตาลจักหน่อย ยีต่อไป ใส่ รสดี แป้งนัว นะครับผม แล้วก็ ใส่ นมมันคาร์เนชั่น นี่เป็นไงล่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนะฮะ แล้วก็น้ำปลานะครับจังหวะนี้ ยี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 โคเลโคเลมันเข้ากันนะครับ ใส่นมเห็นเบิดซะเพิ่นว่าซื้อมาแล้วเสียดาย นี่ แกงหยังเนาะบาดนี้เชฟหนุ่ย มาก็ใส่เป็นเครื่องสมุนไพรต่อเลยพี่น้อง กระชายบักพริกนะครับกับ พริกไทยอ่อนนะครับใส่ลงไป นี่ยีต่อไปยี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  นี่ ใส่บักเขียบาดทีนี้บักเขียลงไป ใส่ลงไปเลย ให้มะเขือมันสลดจักหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ใส่เป็นปลาดุกทอดนะครับ ใส่ลงไป ใส่เป็นใบโหระพานะครับมื้อนี้นี่แขนอันตันนะครับผม ผ่านลาบงัวภาคเหนือ นี่เป็นได้ล่ะ นี่เพิ่นก็ตักขึ้นมาโชว์จักหน่อยนะครับกล้องก็บ่โฟกัสได้เดี๋ยวนี้ โอ้โฟกัสแล้วครับผมควันหุ้ยๆเลยบัดนี้ สำหรับสโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ด อี พี นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปสั้นๆเอาบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ พบพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ดนำนะครับ มื้อนี้สวีดัสสวัสดีครับผม